เฮ้ยกูมาแล้วสัตว์
I was king, I was king, we had everything. When am I, when am I gonna stop living? I was king.
ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดู หรือพี่ๆน้องๆที่เข้ามาดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ จะมาทำคลิปเล็กๆน้อยๆไม่ได้มากมากมาย <laughs> จะมาทำคลิปนิดหนึ่งนะเดี๋ยวจะทำคลิปอะไรเดี๋ยวมารับชมกัน เลยนะ ไม่ได้ทำคลิปมาเนื่องจากว่าวันที่สิบห้าเป็นวันเกิดผมผมก็ ไม่ได้ทำคลิปก็ไปสังสรรค์อะไรนิดหน่อยนะครับ ก็ขออภัยจริงๆครับผม เนี่ยเดี๋ยวมา เอาไงดีวะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวผมตัดเลยแล้วกัน หลายคนก็จะถามว่า ผมสับสดเป็นหรือไม่ ผมก็มา ตอบให้เป็น เป็นคำๆไปเลยแล้วกันนะ ก็คือ ถามว่าสับสดได้ไหมได้ครับ สับแบบไหนสับสด ของผมก็คือสับได้ทั้ง คิว คิว อันนี้ คิว คิว ไม่ได้เปิดเอฟเฟกต์แล้วก็สดนะแหลกครับผมนะคอมกากขอไป ถ้าเปิด เอฟเฟกต์แล้วก็สน นี่ก็จะเป็น คิว คิว ใช่ไหมอ่าแล้วถามว่าสับสามหนึ่งเป็นไหมก็เป็นครับนะ บางคนก็จะไม่เชื่อครับ เฮ้ย macro หรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่าใช่ไหมผมรู้ทุกคนต้องไม่เชื่อครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึง ถ้าไม่เชื่อเดี๋ยวเอางี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาก่อนเอาก่อนครับผมตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าเดสก์ท็อปแล้วนะ หน้าเดสก์ท็อปตรงที่ หน้าเดสก์ท็อปอ่ะเออเอาไปหน้าเดสก์ท็อปอ่ะเออเว้ย คำหยาบขออภัยนิดหนึ่ง ค่า SteelSeries Default คือนี่คือหน้าโปรไฟล์มัน นี่คือค่า SteelSeries Default คือตั้งค่าค่าของมันอ่ะ คือแบบผมไม่ได้ไปตั้งค่าอะไรมาเลยนะ ดูดีๆ นี่คือค่าเริ่มต้นของมันทั้งหมด ถ้ามีเสียงรบกวนแล้วก็ขออภัยด้วยนะครับ นี่คือค่าของมันแบบยังไม่ตั้งอะไรแบบเสียบเมาส์ปุ๊บเล่นปั๊บเลยเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยเนี่ย จริงๆมันจะเป็นอันนี้ อันนี้ผมแยกออกมาเพื่อ เพื่อปรับความไวเมาส์ตรงนี้นะอ่าฮะ ก็มาดูตรง delay ไม่สิ ค่าโปรไฟล์ delay สิบสี่ หรือ macro นั่นเอง ที่ตั้ง macro ไว้ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหม button หนึ่งสามหนึ่งเป็นปุ่มธรรมดา ก็จะเป็นแบบนี้ เออ นะจะเป็นแบบนี้เลย อืมอืมก็จะถามว่า เฮ้ย ซ่อนโปรแกรมไว้ตรงไหนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้อ่ะดูดู ไม่มี ไม่มี ไม่มีเนี่ยเห็นไหม ผมก็มีเนี่ยแค่โปรแกรม SteelSeries อันเดียว มา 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 มาเดี๋ยวผมตัดไปในเกมเลยดีกว่า โอเค มาอยู่กันในเกมแล้วนะครับผม ไม่มาโคแน่นอนนะ ดูดีๆ ทำโปรไฟล์ผมยังเป็น SteelSeries Default กันอยู่นะครับ โอเคนะครับ เอาแล้วนะ นี่นะครับ สามหนึ่ง โยกด้วย เมื่อกี้โยกปะวะ ไม่ได้ดู เอาใหม่ ไม่ ไม่มาโคแน่นอนนะ มาดูกันว่าโปรไฟล์ผมได้เปลี่ยนไปหรือเปล่า ดูดีๆนะครับ โปรไฟล์ไม่ได้เปลี่ยนแม้แต่นิดเลยนะครับ ไม่ได้เปลี่ยนเลย เป็นโปรไฟล์ดั้งเดิม ก็คือแบบเสียบเมาส์ปุ๊บเล่นได้เลย แน่นอนครับ สับสนของจริงครับ เฮ้ย อุ้ย <laughs> สับว่าวอะไรแซ่ เอาใหม่ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ โอเคครับ มาดูคิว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  อ้าว เอามาละไหนเอามาละอ่า จะเป็นอย่างเงี้ยแหละสดๆนะครับ อ่า สำหรับคนที่ไม่เชื่อจริงๆ คลิปนี้ไม่ได้จะมายิงมาโหดอะไรหรอกครับ ไม่ได้มาโชว์อะไรหรอกครับว่า เออเนี่ยคุณสับสดเป็นนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้มาโชว์อะไรหรอกครับ ก็คือ ทำคลิปไว้ ตามที่ผมมาขอกันนะ มาขอในแฟนแฟนเพจ มาขอในแฟนเพจนะครับผม สำหรับใครที่อยากติดตามแฟนเพจก็เดี๋ยวไว้ดูกันท้ายคลิป เอ้ย เดี๋ยวแปะไว้ใต้คลิปดีกว่า ไม่ต้องท้ายคลิปหรอก ท้ายคลิปด้วยหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจ เดี๋ยวไว้ แล้วแต่อารมณ์ผมนะ <laughs> โอเคครับผม เดี๋ยว ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ผมไม่ได้ แบบว่าอะไรหรอก คือผมจะมาให้กำลังใจกับพวกคุณนะครับ ว่าคนที่สับสนนะครับ ให้กำลังใจก็คือ คุณสับสนสู้ต่อไปนะครับผม ถ้าคุณไม่อยากเล่นมาโคหรืออะไรก็ นะ สับสนสู้ต่อไป ขอเป็นกำลังใจให้ครับ ผมก็ไม่ได้ทำคลิป ประมาณว่าหยามอะไรหรอก ผมก็เป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งที่สับสนมาตั้งนาน นานเนิ่นนมนะ สับสนมาตั้งนานแล้วก็มาเล่นมาโคตอนอยู่สลาย ก็คือเขาไม่ได้นำอะไรหรอกครับ คนในแคร์ไม่ได้นำอะไร ผมอยากลองเองครับ แล้ว รอยแผล ใครรู้จักรอยแผลสลายรอยแผลนะครับ เขาก็ซื้อมาให้ ผมก็เล่นไปเลย ก็ไม่ได้แปลว่าผมไม่ชอบสับสดนะผมก็ชอบครับ คลิปนี้ ช่างเถอะ ไว้เจอกันใหม่คลิปนี้นะครับ เอ้ย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ โอเคครับผม สำหรับใครชอบคลิปนี้ อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์กันให้ด้วยนะจ๊ะ สำหรับคนที่เข้ามาดูครั้งแรกก็กดติดตามกันให้ด้วยนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับผม และนี่ก็คือเพจของเรานะครับผม เพจของผมนั่นเองนะครับ นี่คือเพจ TAPLAYGAME นะครับ ดูนะครับ นี่คือชื่อเพจนะครับ คลิปใหม่ๆ คลิปใหม่ๆ ข่าวสารอะไรใหม่ๆ ก็จะมาโพสต์ที่แฟนเพจนี้นะครับผม ขอบคุณ สำหรับคนที่ถูกใจแล้วนะครับผม สำหรับคนที่ไม่ถูกใจ ยังไม่ได้ถูกใจก็ไปกดถูกใจให้หน่อยนะครับ นะ ขอบคุณครับผม